ว่ากันไป อยากทำให้รักไม่หลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว
ต้องเอายางต้องเอายาง
รักมันเอาหัวใจยังไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออ
ไม่หยุดไม่หยุด
กอยากทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบและทำให้เธอตลอดถ้าเพลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง
หายางไม่เจอ
เดี๋ยวหักมันแพง
ไม่มียางหายางไม่เจอ
อยู่ตรงในตู้หลังตู้คนในห้องอ่ะมีตรงหมวกแดงนี่ก็มีหล่นอยู่ตรงเนี้ย
จะ ไหนอ่ะหมวกแดง เอามัดเอาแล้วกันเอามัด
ค่าอาหารสามพันค่าดนตรีค่าเสิร์ฟลุกขึ้นมาเต้นอีกสี่พันห้าอะไรวะเรื่องที่ต้องคิดตังค์ด้วยเหรอเนี่ย
ฉันว่าไหนๆเราก็จะเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเป๋าตังค์ของคุณเนี่ยเอามาให้ฉันดูแลดีกว่า
อย่ามามั่วนิ่มต่อให้ผมแต่งงานกับคุณไปเนี่ยนะผมก็ไม่มีวันยกกระเป๋าตังค์ให้คุณเด็ดขาด
อ๋อ ใช่สิ คุณจะได้เอาเงินของคุณไปให้ผู้หญิงของคุณละ